สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ ก็ จะมา ให้ดูคันนี้นะครับ คันนี้มีโอสีฟ้าที่ทำให้ดูเมื่อวาน นะครับหรือว่าในคลิปที่แล้วนะครับที่เช็คดู ที่บอกว่า น้ำมันเครื่องแห้งนะครับก็เจ้าของอนุมัติแล้วนะครับ ฟิตใหม่นะครับทำใหม่ คันนี้ก็ เจ้าสปาร์คหนึ่งสามห้าก็ ทำใหม่เหมือนกันนะครับ ที่ติดแล้วมีควันออกนะครับที่มีน้ำมันเครื่อง เยิ้มที่ปลายท่อนะครับ ก็รอแกะ ไปทำนะครับ นั้นก็รอรื้ออยู่ตอนนี้ทำแก๊สอยู่ครับเช็ค เช็คน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับแล้วก็ มีเสียงดังเวลาเบรกนะครับ ดังไม่ดังเอียดนะครับดังดังแบบ ดังคืดคืดนะครับ จานเบรกก็ไม่เป็นรอยนะครับ แต่ผ้าเบรกนี่ ก็ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ แต่ว่า เจ้าของรถอานะบอกว่าใช้มานานแล้ว ถ้า ถ้ามันไอ้นี่ก็เปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับ ผ้าเบรก แกใช้นานหลายปีแล้วครับ ก็รอนะครับช่วงนี้มีแต่งานรอครับ รอนี่คือ รอเงินลูกค้าครับ ลูกค้าบอกว่า ส่วนมากก็เศรษฐกิจอย่างนี้เนาะ บ้านผมก็แล้งนะครับ ฝนไม่ตกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ก็เข้าใจลูกค้าอยู่นะครับว่าหาเงินยากนะครับ ไอคอนก็ รอก่อนครับ รอสิ้นเดือนนะครับ คันนี้ก็รอเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้อนุมัติแล้วทำได้เลยเขาบอกทำได้เลย คันนี้ก็ อนุมัติแล้ว หนึ่งสามห้านี่ เนี่ยที่ดูดูนี่ ตามที่ดูนะครับที่จอดอยู่นี่หนึ่งสองสาม สาม สี่กับสีเหลือง ออโต้ล้วนๆครับ มีแต่ออโต้ล้วนๆเลยนะครับ คันสีส้มอ่ะที่เขาจอด ที่เคยบอกไปว่าจอดทิ้งไว้เป็นปีก็ ติดแล้วนะครับสตาร์ทติดแล้วล้างคาบู ล้างคาบูเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ ก็ติดแล้วแต่ว่า เดินเบาไม่อยู่นะครับ เดินเบาไม่อยู่ยังยังไม่ได้ดูว่า น่าน่าจะเป็นที่วาล์วนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องรั่วด้วยนะครับน้ำมันเครื่องออกตรงฝาวาล์วนะครับ เอาเอาแค่ให้รู้ว่าติดได้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่สิบเก้าสิงหาก็จะเป็นเงียบๆหน่อยนะครับ โอ้ข้างนอกแดดจ้าครับเพื่อนๆนี่มันเพิ่ง มันเพิ่งล่มนี่ ก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะมาแกะ แกะให้ดูไปพร้อมกันนะครับว่า ที่ คลิปที่แล้วผมบอกว่าวาล์วมันอาจจะขาด นะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะจะจะจริงไหมนะครับแต่ว่า ไอ้ลูกแหวนพังนี่แน่นอนแหละนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องไม่มีสักหยดเลย พังแน่นอน รถออโต้นะครับน้ำมันเครื่องกรองอากาศ หมั่นดูหน่อยนะครับยิ่งกรองอากาศอยู่ข้างหลังนี่ยิ่ง ตันเร็วมากเลยนะครับ ยิ่งตระกูล Honda นะครับยิ่งดู ยิ่งต้องเอาใจใส่หน่อยเพราะว่า ไอ้ฝุ่นมันชอบเข้าตรงนี้นะครับ นี่ ของใครที่หลวมไปดูนะครับ เปิดกรองออกมานี่เศษผง ดินทรายนี่เต็มเลยนะครับ ตัวนี้ต้องผ่าเครื่องนะครับเนื่องจากว่า สลักติด สลักปลายก้านติด ติดกับสลักลูกสูบเลยนะครับ แต่ตัวนี้ ยังหมุนได้นะครับ ตัวนี้น่าจะเอาออกได้อยู่ ถ้าหมุนได้นี่ ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหมุนไม่ได้เลยนี่ โอกาสผ่าเครื่องมีสูงครับต้องอัดก้านทิ้งนะครับ ว้าย งานเยอะอยู่นะครับ แต่ส่วนมากเป็นงานรอนะครับ รอก่อนเด้อช่าง แต่ก่อนงานรอไม่มีนะครับ ที่ร้านมีแต่รื้อปุ๊บได้ทำเลย อนุมัติทำ แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังว่าเลยครับ ก็ไม่รู้ว่า ไอ้ลูกค้าเขาจะไปหาตังค์มาจากไหนเนาะ ถ้ามีรถสองคันก็ ก็รอนะครับ รอได้ครับ เอามา รอ รอได้เพราะว่ามี มีรถใช้อีกคันหนึ่งอยู่ <coughs> แต่ถ้ามีรถใช้คันเดียวก็รอไม่ได้อย่างว่านะครับ บางทีก็ต้อง ดิ้นรนหาเงินมาซ่อมก่อนแล้วเนาะ เหมือน อากาศเนี่ยเหมือน เหมือนจะมีฝนนะ แต่ว่า มันไม่มีสักทีนะครับ มันเป็นอย่างนี้มาเป็น สี่ห้าวันแล้วครับ คุณหลอกดาวตลอดเลย ข้าวเริ่มเหลืองแห้งแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะรื้อตัวนี้กับตัวนี้ให้ดูนะครับ คลิปนี้ก็ บ่นๆไปก่อนนะครับ กลัว กลัว เอฟ ซี จะลืมช่างต๋อยนะครับ ร้อนครับ เพิ่งถอดล้อ ถอดเบรกคันนั้นออกก็เลย มานั่งบ่นก่อน นั่งบ่นให้พัดลมเป่าก่อนนะครับ มันร้อนครับ ร้อนอบอ้าว เหมือนจะมีฝนแต่มันไม่มีแล้วครับ หรือวันนี้จะมีก็ไม่รู้นะครับ เอา เดี๋ยวทำ เดี๋ยวผมไปซื้อผ้าเบรก ทำคันนั้นก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาแกะคันนี้ให้ดูในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ เพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ